รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
明けましておめでとうございます Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้มีความสุขมาก ๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะ
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ปีโป้พุดดิ้งสัมผัสนุ่ม ชุ่มถึงอารมณ์ เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday
พี่นะ จ้า
เอ๋
เอ
เย่ตรงเวลาเป๊ะ
เป๊ะเลยไม่เลท
ไหนนาฬิกาอ๋อ
นี่ <laughs> ไปไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับทริปนี้เราจะเดินทางไปยังเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆ นั่นก็คือจังหวัดซากะนั่นเองค่ะ ซึ่งจังหวัดซากะตั้งอยู่บนเกาะคิวชู อยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ดังนั้นการเดินทางในครั้งนี้ เราจึงนั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินฟุกุโอกะ เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางค่ะ
เย้ ถึงแล
ถึงแล้้
ว
ว
เย้ สนามบินฟุกุโอกะ
ใช่อุ้ยเราไม่เคยมาเลยเราไปแค่นาริตะกับคันไซ
ใช่ ครั้งแรก คันไซ
สองอย่าง
เออก็ถ้าเกิดจะมาเที่ยวภูมิภาคคิวชู ก็ต้องมาที่สนามบินฟุกุโอกะ
อ
มันใกล้ดี
ื ม
และนอกจากนัตตี้กับน้องฝ้ายแล้ว ในครั้งนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ อย่างน้องมิ้นจาก Japan Top Train ที่จะมาร่วมเดินทางกับเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ เห็นมิ้นบอกว่ามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์เราด้วยล่ะค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
พี่นางว่ามิ้นต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ได้งั้นเรา
เพราะว่าดูจากสภาพการแล้วนะ
งั้นเราต้องทำตามแผนนะพี่นัท
โอเค
แผนที่เราได้ตกลงกันไว้นะ
ได้เลย
พี่นัทต้องเนียนนะ
ไหนไหนบอกแผนบอกแผนไหม
พี่นาต้องแกล้งทำเหมือนว่าเราอยู่ไม่ยังไม่ไม่ถึง
คือยังไง
เราตกเครื่องไปแล้วเราไม่มา
อ๋อเราตกเครื่องคือแล้วเดี๋ยวโทรหามินได้ไหม
ใช่ใช่เราเราทิ้งให้พี่มินนกไปเลย
เดี๋ยวโทรหามินแล้วก็บอกว่าเราตกเครื่องนะ
ใช่ใช่
เอาแล้วทำไมเราถึงไม่โทรหาเขาตั้งแต่แรกอะ
เฮ้ยก็แบตหมดก็ได้อะ
แบตหมดแบตหมด
แบตหมดพักก็หมด
แบตหมดเราสักคนสองคนเลยนะ
เออแบตหมดแบตหมดเออเออเออ
โอเค ลบก่อนลบก่อนพี่ดูส่งนี้ส่งนี้พี่นัทว่ามิ้นอยู่อยู่ประมาณแถวเนี้ย ฮัลโหลมิ้น มิ้นคืออย่างงี้คือเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะเอ่อคือตอนนี้พี่นัทกับฝ้ายอะยังอยู่ที่ไทยอยู่เลยเว้ย
พี่มินเราตกเครื่อง
ใช่เราตกเครื่องคือมันอุบิเหตุมากคือแบบเราดูเวลาผิดอะแล้วเนี่ยติดต่อติดต่อมิ้นไม่ได้เลยเพราะว่าเราแบตหมด
ใช่แบตหมดทั้งคู่เลยพี่มิน
เออทั้งคู่เลยโอ้ยมิ้นขอโทษขอโทษขอโทษใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรมิ้น ไม่เป็นไรหมายถึงว่าเราอะไม่เป็นไร
พี่มิน ขอโทษ
เฮ้ยมิ้นใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทเอาไงดีอะเดี๋ยวซื้อตั๋วใหม่ไหมซื้อตั๋วใหม่ไหม
ก็ก็อยากไป เออรอรอแบบพรุ่งนี้
ซื้อใหม่อีกรอบไหมแต่แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ
พี่นัทคือมันไม่ใช่เรื่องเงินป้าคือแบบมันเราตั้งใจจะไปทำอะไรกันคือทางเนื้อซากะพี่นัทเมื่อไหร่จะแหลมฮาโบะแหลมคู่รักไงโอ้ยแล้วเมื่อไหร่น้องจะมีแฟนไปแหลมฮาโบะแล้วเมืองหมู่บ้านดินเผาอีกคือแบบเมืองนี้มันพีคมากคือแบบโอ๊ยปลาหมึกใสๆเลยจะปลาหมึกใสๆแล้วนัดกันเนาะ อ้าว อะไร
เซอร์ไพรส์
โอไฮโอ
โอไฮโอ
โอ้ ยเร็ว
อันนี้น้องฝ้ายน้อง
พร้อมจะไปเที่ยวยัง
เจ๊
สวัสดีค่ะ
ฝ้าย พี่มีนพี่มิน
ได้ยินชื่อมานานพร้อมจะไปเที่ยวกันยัง
พร้อมมาก
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่แบบวิวป่าสนเลย
เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครบ่นนะ
ไปไหนนะไปไหนนะ
ไม่มีไม่ได้ไม่ได้บ่นอะไรเลย
ไป ไปไหนนะจะไปไหนนะ
เราจะไปสวนสนที่แบบใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศญี่ปุ่น
จัดไป
แบบเป็นวิวดีมากอยู่บนยอดเขาไปเลยปะ
เราไว้ใจคนไม่ผิด
ไป
ไปเอาของ
จริงๆ
ไปเลย
ไป
ของขึ้นรถเอาของขึ้นรถขับรถ
ยังไงนะไปยังไง อันนี้ อันนี้คือรถเรา
ใช่ มีเช่ารถมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือแบบ
โอ้
สบาย
พี่นะเคยคิดอยากจะเช่าเหมือนกันแต่มันยุ่งยากไหม
อ่า ไม่ยุ่งยาก คือแบบแค่เข้าไปในเว็บ J-Plan
ค่ะ
อืม
เออพอเข้าไปในเว็บนี้ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าจอแบบโทโค
อือหือ
อืม
อือหือ
เราก็กดกดกดคลิกใส่วันที่ใส่วันเดินทาง คือต่อแม้ถึงแม้จะแบบยังไม่รู้วันแบบแน่นอนอะเราก็กะกะได้
อือหือ
แล้วก็เลือกขนาดรถ จองเหมือนแบบจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็คือแบบเว็บโทโคเนี่ยมันจะรวบรวมจากหลายๆบริษัทเข้าไว้ด้วยกันอะ
อืม อ๋อเว็บเว็บอะไรนะพี่มิ้นขออีกที
ง่ายมาก เข้าไปที่ J-Plan
J Plan
j plan co th
อืม
J
อ่าเราก็จะเจอแบนเนอร์ T O C O O Toco อยู่ข้างบน
โทโค
โอ
แล้วก็กด
T O C O
้
เข้าไปเออ
O
แล้วมันก็จะแบบมีวิธีจองให้เรา
เฮ้ย
ไปเลยปะ
ไปเลยดี
โอเค
ตื่นเต้น
กว่า
เดี๋ยวเผื่อครั้งหน้าเรา
มากแล้วไปเลยดีกว่าไป
ได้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 
เช่าบ้างแต่รอบนี้เราไปคันนี้เลย
เราไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆ
ง่ายไปกันเถอะ
ไป
เช่ารถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดินทางออกจากจังหวัดฟุกุโอกะเข้าสู่จังหวัดซากะกันค่ะ ขับรถระยะทางประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตร ก็จะถึงจุดหมายแรกของเราในวันนี้แล้วค่ะ อยู่ที่เมืองคาราสึค่ะ ที่นี่นะคะ เขามีร้านเบอร์เกอร์ชื่อดัง ซึ่งร้านจะตั้งอยู่ท่ามกลางป่าสนขนาดใหญ่ที่เรียกว่านิจิโนมาซึบาระค่ะ
อ่าโอเคพี่นัทพี่พี่นัทน้องฝ้าย
ตื่นเต้น
มาเป้าหมายแรกของวันนี้เลยเราจะไปเมืองคาราสุ
คาราสึ
เย้
เออแต่แบบมันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มินว่าหิวยัง
หิวแล้ว
งั้นเราไปกินเบอร์เกอร์เจ้าดังกันก่อนดีปะ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
มาที่เหลือมินว่าพี่ฟะพี่พี่นัทรู้ว่าเราจะไปไหนกันพี่นัทลองบอกน้องฝ้ายให้
เบอร์เกอร์ มันเราพี่นัทบอกมินว่าให้ให้เราจะไปที่ภูเขาภูเขาคากามิอ่ะที่แบบจะเป็นวิวสวยๆอ่ะเอออยากขึ้นไปดูวิวตรงนั้น
อืม อืม โอ
เออแล้วไม่มีตำนานอะไรหลายอย่างน้องฝ้ายต้องชอบแน่เลย
้ จริงเหรอ
อืม
วันนี้ฟ้าสวยด้วย
ใช่อากาศปลอดโปร่งอย่างเงี้ยเราต้องเห็นวิวชัดแน่นอน
แต่ว่า
เย่
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
หิวมากเลยตอนนี้
ใช่ไงเดี๋ยวเราไปกินเบอร์เกอร์กันก่อนไง
น้องฝ้ายหิว ก็ได้ เย้
เย้ขับรถดีๆนะคะคุณ